อัปเดตค่าคลอดโรงพยาบาลชื่อดังในกรุงเทพปี สองพันยี่สิบห้า ดูจบแล้วคุณแม่ตัดสินใจได้เลยค่ะ ที่แรกโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่าคลอดธรรมชาติเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ค่าผ่าคลอดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โรงพยาบาลสมิติเวชค่าคลอดธรรมชาติ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่าผ่าคลอด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โรงพยาบาลกรุงเทพ ค่าคลอดธรรมชาติ เก้าหมื่นหกพัน บาท ค่าผ่าคลอด หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท โรงพยาบาลเมดปาร์ค ย่านใจกลางถนนพระรามสี่ ค่าคลอดธรรมชาติ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าผ่าคลอด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โรงพยาบาล บี เอ็น เอช อยู่แถวสีลม ค่าคลอดธรรมชาติ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าผ่าคลอด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และสุดท้าย โรงพยาบาลพญาไทค่าคลอดธรรมชาติ หกหมื่นเก้าพัน บาท ค่าผ่าคลอด แปดหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับคุณแม่ที่อยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามกันไว้เลยนะคะ